สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ขอให้จงมีสันติสุขจากพระเจ้า เรายินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่จะเข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าในวันนี้ วันนี้นั้นเป็นวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม คริสตศักราช 2020 สมัยที่ผมยังเป็นคนหนุ่มๆ อายุประมาณ 20 วันอาทิตย์นั้นผมจะอยู่ที่คริสตจักรทั้งวัน ตั้งแต่ 9 โมงเช้ากว่าจะกลับออกมาจากคริสตจักรนั้นก็เป็นเวลา 6 โมงเย็น วันอาทิตย์เป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุด มีอิสระเสรี ไม่มีเรื่องรกๆในสมอง ในคณะอนุชนมีพี่น้องอนุชนชายคนหนึ่ง ซึ่งไปคริสตจักรทุกวันอาทิตย์ ต่อมาเขาได้ย้ายบ้านออกไปอยู่ชานเมืองของกรุงเทพไกลพอสมควร แต่ก็ยังคงมาคริสตจักรเป็นประจำ ผมได้ถามเขาว่า แถวบ้านใหม่มีคริสตจักรใกล้บ้านหรือไม่ เคยลองไปร่วมนมัสการพระเจ้ากับที่นั่นหรือไม่ เขาได้ตอบผมว่า ผมไม่ชอบไปคริสตจักรอื่น เพราะพี่น้องคริสตจักรนี้ดี มีความรัก ห่วงใยซึ่งกันและกันดี ถึงแม้ระยะทางจะไกลไปหน่อยก็ตาม ผมก็ยังคงมาคริสตจักรนี้เช่นเดิม พี่น้องทุกๆท่านครับ เมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร มันไม่ใช่เป็นเรื่องโดยบังเอิญ แต่ว่าเป็นเพราะความรักของพระเจ้า เป็นเส้นใยล้อมพี่น้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าช่วงนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มีข้อจำกัดหลายประการในการที่จะติดต่อกัน แต่ด้วยความรักของพระเจ้า พี่น้องก็ยังคงมีสามัคคีธรรมด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไป สามารถที่จะร่วมนมัสการพระเจ้าตลอดเวลาได้ ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องนี้ ขอให้พี่น้องร่วมนมัสการพระเจ้าในวันนี้เริ่มด้วยการอธิษฐาน พระบิดาเจ้า พระองค์เป็นที่รักของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายก็อยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ตลอดเวลา แต่ละคนเราไม่มีสามารถที่จะไปปิดบังพระองค์ได้ เพราะว่าพระองค์เป็นความจริง และพระองค์ก็ทรงรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พวกเราต่างหากที่เป็นคน ตาบอดบางทีก็ไปโกหกตัวเอง นะโดยเฉพาะในการใช้คำพูดบางครั้งเราก็มีปัญหา ในพระวจนะของพระองค์ในสุภาษิตที่บทที่ 16 24 พระองค์ได้สอนไว้ว่าวาจาที่อ่อนโยนเปรียบเหมือนน้ำผึ้ง หวานชื่นแก่จิตวิญญาณและเป็นยารักษาชีวิต พระบิดาเจ้าคำพูดที่ดีนั้น มันก็ดีต่อจิตวิญญาณ สามารถที่จะฟื้นฟูสัมพันธภาพและนำการรักษาสู่คนอื่นได้ แต่คำพูดที่เกลียดชังมีผลตรงกันข้าม ทำลายสัมพันธภาพและฉีกความสัมพันธ์ให้เละกระจายออกไป สิ่งที่สำคัญคือ คำทั้งหลายต้องใช้คำพูดของเราอย่างชาญฉลาดเมื่อพูดคุยกับผู้อื่น ลองนึกถึงเวลา ที่มีคนมาพูดกับเรา โดยที่ให้กำลังใจกับเรา ทำให้เรามีความหวังและมีความสุข คำพูดที่ไพเราะ มันก็ต่อจิตใจนั้นเหมือนดั่งน้ำผึ้งที่อย่างที่พระองค์ได้ทรงบอกเอาไว้ในสุภาษิต ตอนนี้ถ้าหากว่าเรานึกถึง คนที่พูดทำร้ายจิตใจเราหรือดูถูกข่มเหงดูแคลนเรา คำพูดเหล่านั้นมันอาจจะส่งให้ผลเสียต่อผู้ที่รับฟัง คำพูดของข้าพเจ้าทั้งหลายอาจนำมาซึ่งชีวิตถ้าพูดไม่ดีก็จะไปทำลายชีวิต แต่พระวจนะของพระเจ้านั้น มีผลในการรักษาต่อผู้อ่าน นั่นคือ คำพูดของคำทั้งหลายก็ควรจะเป็นในลักษณะเดียวกัน ว่าจะสามารถทำให้มีผลในทางบวกแก่ผู้ที่ฟัง แล้วก็ขอให้พระองค์ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พูดแต่คำที่สุภาพและอ่อนโยนต่อคนที่เราไปพบปะ เสมอ ขอให้พระองค์ได้ช่วยของทั้งหลาย ถึงแม้เราจะไม่สามารถได้รับรู้ผลกระทบที่เราได้พูดไปแต่ว่าพระองค์ทรงทราบ อย่างไรก็ตามพระบิดาเจ้าของพระองค์ทั้งหลาย ขอให้คำพูดที่อ่อนโยนของข้าพเจ้าทั้งหลายมีผลดีต่อคนที่ข้าพเจ้าทั้งหลายไปได้พบปะ พระวจนะของพระองค์ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต และข้าพเจ้าทั้งหลายต้องการแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าพระองค์ทรงมีผลต่อข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างไร ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบพระคุณ พระองค์แล้วก็พระวจนะของพระองค์ก็เป็นแสงสว่าง ให้แก่ข้าทั้งหลายก็ขอให้เราก็จะเป็นตะเกียงที่มีแสงสว่างให้มีไปถึงต่อผู้อื่น ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์และทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะถวายเพลง เพลงแรกนะครับ ชื่อว่ามีหมู่บ้านน้อยชื่อเบธเลเฮม มีบ้านหมู่น้อยชื่อเบธเลเฮมความมืดปกคลุมหุ้มไว้ ชาวบ้านหลับไหลเงียบเชียบทั่วไปดาราเต็มหน้าผาไหล แต่ในเวลากลางคืนนั้นปรากฏดวงรัศมี พระคริสต์เกิดมาตามพระสัญญาพร้อมในสำเร็จ คราวนี้ พระเคโกมารบางเกิดขึ้นนานมาเรียผู้เป็นมารดา มีเจ้าสวรรค์ชุมนุมทั่วไปดาราลีวานชาวฟ้า ยามนั้นมีเสียงประกาศว่าผู้ช่วยทรงกลางกวันนี้ สรรเสริญพระเจ้ากาสของเราให้โรคบีติยินดี ราตรีสงบราตรีสงัดพระคริสต์เสด็จลงมา เป็นพลสวรรค์ประเสริฐล้ำเลิศประทานแก่ชาวโลกา ไม่มีผู้ใดได้ยินเสียงเมื่อพระองค์เสด็จมา คนผิดคนบาปที่สารภาพพระองค์จะทรงเมตตา พระองค์บังเกิดบ้านเบธเลเฮมวันนี้ขอน้อมวันทา ขอพระองค์โปรดอวยพรโยโทษสาธิในใจเราข้า ขอโปรดชำระความผิดบาปให้เราบริสุทธิ์ไป ในวังบางเกิดเป็นพรล้ำเลิศปิติยินดีทั่วไป ข้อพระธรรมที่จะมาอ่านในวันนี้นะอยู่ใน พระธรรมสัมพันธสัญญาเดิม คือในพระธรรมอพยพ บทที่ 14 ข้อที่ 9 ถึง 15 เราอาจจะแปลกใจนะครับว่า จริงๆแล้วถ้าเกี่ยวกับการประสูติของพระเยซูที่จะใกล้เข้ามานั่นนะ ก็จะมีการกล่าวถึงในพระคัมภีร์ใหม่มากกว่า พระคัมภีร์เดิมเนี่ยอาจจะมีน้อยในแถวอิสยาห์แต่ว่ามาถึงอพยพนี่เราอาจจะแปลกใจแต่ทั้งนี้นะทั้งนั้นเพราะว่าเราเลือกพระคำนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เราจะกล่าวไปในเดี๋ยวมาแบ่งปันกัน นะครับพระธรรมอพยพบทที่14ข้อ9ถึงที่15บันทึกว่า กองทัพอียิปต์ได้แก่กองม้ารถม้าศึกและพลม้า และทหารของฟาโรห์ทั้งสิ้นออกติดตามชาวอิสราเอล มาทันพวกเขาซึ่งตั้งค่ายอยู่ที่ริมทะเล ใกล้ปิหะอหิโรธ ตรงข้ามกับบาอันเซโฟน เมื่อชนอิสราเอลมองเห็นกองทัพอียิปต์เข้ามาใกล้เขาตกใจกลัวยิ่งนัก และร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขากล่าวกับโมเสสว่าที่อียิปต์ไม่มีหลุมฝังศพพวกเราหรือ ท่านจึงพาพวกเรามาตายในถิ่นกันดารนี้ ทำไมหนอ ท่านจึงนำเราออกมาจากอียิปต์ เราบอกท่านตั้งแต่อยู่ที่อียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่า อย่ามายุ่งกับพวกเรา ปล่อยให้เรารับใช้ชาวอียิปต์ ปล่อยให้เรารับใช้ชาวอียิปต์ก็ยังดีกว่าเอาชีวิตมาทิ้งในถิ่นกันดารนี้ โมเสสตอบประชากรว่า อย่ากลัวเลย จงหนักแน่นเข้าไว้ ท่านจะได้เห็นการช่วยกู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงนำมาให้ท่านในวันนี้ ท่านจะไม่ได้เห็นชาวอียิปต์ที่ท่านเห็นอยู่ในวันนี้อีกเลย องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสู้รบแทนพวกท่านเอง ท่านเพียงแต่นิ่งไว้เถิด แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสสว่าเจ้ามัวร้องขอเราอยู่ทำไม จงสั่งให้ชนอิสราเอลเคลื่อนไปข้างหน้าเถิด เพลงที่สองที่เราจะถ่ายในวันนี้ชื่อเพลงว่าในคืน วันหนึ่งยามเงียบสงัด ในคืนวันหนึ่งยามเงียบสงัด มีทูตสวรรค์ลงมา ร้องเพลงสรรเสริญดิษพินทองคำและนำข่าวดีกล่าวว่า ความสุขจงมีแก่ชาวโลกา เพราะมีกาสางบังเกิด มนุษย์ทั้งหลายจงเงี่ยหูฟังบทเพลงความสุขประเสริฐ เหล่าทูตสวรรค์พากันลงมา ร้องเพลงแสดงยินดี เพื่อให้ชาวโลกซึ่งเหน็ดเหนื่อยใจ ได้รับความสุขเปรมปรี แต่ว่ามนุษย์ยังคงทื่อดึงไม่มีความสามัคคี คนบาปทั้งหลายจงไตรตรองดู รับพรจากพระเยซู ผู้ใดเป็นทุกข์หนักอกหนักใจ ต้องแบกลาลาเลือลาย ผู้ใดรับความทุกข์ทรมาน จงเหนื่อยดูเหมือนไม่ไหว บัดนี้จงเงยหน้าดูพระเจ้า รับเอาความรอดโดยดี พระองค์จะโปรดประทานความสุขพ้นทุกข์จากท่านทันที วันคืนกำลังจะผ่านพ้นไปตามคำภูมิทายไว้ ยุคนั้นจะมาเวลากำหนดคือยุคไม่มีความตาย ความสุขจะแผ่ออกไปทั่วโลกเปรียบดาวแสงราสามี ชาวโลกร้องเพลงอย่างทั่วสวรรค์คือเพลงสุขสวัสดี พี่น้องทั้งหลายในการที่จะแบ่งปันกันในวันนี้ในหัวข้อนะครับ สันติสงบในท่ามกลางพายุฝน เมื่อเราพูดถึงสันติสงบ ท่ามกลางพายุฝนนั้นเราปกติแล้วเรามักจะนึกถึงเรื่องราวของพระเยซูกับสาวกของพระองค์นั้นที่อยู่ในเรือที่อยู่ในทะเลแล้วก็กลางทะเลนั้นเกิดพายุฝนขึ้นมา พวกสาวกเนี่ยอาจจะคิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีในเมื่อพระเยซูทรงหลับนอนอยู่ในเรือลำเดียวกัน แต่เมื่อพายุฝนรุนแรงมากขึ้น และแม้แต่ชาวประมงในเรือก็เริ่มสงสัยว่า ความปลอดภัยความกลัวก็เริ่มเข้ามาครอบงำพวกเขา จนไม่สามารถที่ทนได้อีกต่อไปและต้องไปปลุกพระเยซูให้ตื่น แต่นั่นไม่ใช่พายุฝนเพียงอย่างเดียวหรือครั้งเดียวที่ชาวอิสราเอลได้ผ่านพ้นมา ข้อพระธรรมคัมภีร์ที่เราได้เพิ่งอ่านไปในพระธรรมอพยพนั้น เป็นช่วงเวลาที่ชาวอิสราเอล ซึ่งออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ แต่แล้วพบกับตัวเองว่าถูกกองทัพอียิปต์นี่ไล่ตามล่าด้วยรถม้ารบที่น่าเกรงขาม สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับว่าพวกเขามาถึงชายฝั่งทะเลหนีไปไหนไม่ได้ไม่มีเรือที่จะให้ข้ามฟากได้ บางคนถึงกับเริ่มที่จะปลุกระดมฝูงชน ให้พิจารณาการเลือกให้ได้อิสรภาพหรือความปลอดภัยในการกลับไปเป็นทาสอีก ชาวอิสราเอลไม่ใช่เป็นเพียงทาสของอียิปต์เท่านั้น แต่ในต่อไปเนี่ยพวกเขายังจะต้องเป็นชาติที่ถูกยึดครองของอาณาจักรโรมัน ตอนนี้พวกเขาต้องจ่ายภาษีให้กับจักรวรรดิ ซีซ่าออกัสตัสเรียกร้องให้คนอิสราเอลกลับไปขึ้นทะเบียนที่บ้านของบรรพบุรุษเพื่อจะได้ตรวจนับจำนวนเกี่ยวกับการต้องจ่ายภาษี เรื่องนี้อยู่ในภายใต้การดูแลของกษัตริย์หุ่นเชิดคือกษัตริย์เฮโรด ในเวลานั้นราชสำนักของกษัตริย์เฮโรด ได้รับแจ้งโดยไม่ตั้งใจเกี่ยวกับการประสูติของพระราชาองค์ใหม่ โดยนักปราชญ์จากตะวันออก ได้ผ่านทางนี้ไปที่ พระราชวังของกษัตริย์ไปถามหาเรื่องนี้ก็เป็นเหตุให้กษัตริย์เฮโรด ได้รู้เรื่องแล้วแล้วก็จะตามหากุมารเพื่อหาโอกาสที่จะฆ่าให้เสีย เพราะกษัตริย์เฮโรดได้ก็มีแผนที่จะให้ลูกชายของเขาเนี่ยปกครองเป็นกษัตริย์ต่อจากเขาไปโดยไม่ต้องการมีคู่แข่ง ในไม่ช้าเรื่องนี้นำไปสู่การฆ่าเด็กชายอายุต่ำกว่า2 ปีในพื้นที่เบธเลเฮม เป็นคนจำนวนมาก ต่อมาผู้คนถูกบังคับ ให้กราบรูปเคารพของซีซ่าที่ติดไว้ในพระวิหาร นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนแห่งความรกร้างว่างเปล่าที่พ่ายแพ้ของชนชาติอิสราเอล ผู้คนอยู่ในท่ามกลางของลมพายุ หมายถึงผู้ยนที่เป็นอิสราเอลเจอเหตุการณ์ในนี้อยู่ในลมพายุ กลับมามองเรา วันนี้พวกเราก็อยู่ท่ามกลางพายุของเราเองเหมือนกัน บางคนกำลังเผชิญกับผลการกระทบ ของการแพร่ระบาดในทางการเงิน ในการงาน การธุรกิจ การศึกษาและครอบครัว บางคนก็กำลังที่ ต้องรับมือกับสุขภาพไข้หวัดใหญ่ หรือสภาวะสุขภาพต่างๆและบางคนกำลังเผชิญกับความเครียดทางจิตใจอื่นๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาและชีวิตของคนที่รอบข้าง แล้วตอนนี้ เราจะทำอย่างไรล่ะเมื่อเราอยู่ในท่ามกลางพายุฝน พระเจ้าทรงตรัสต่อชาวอิสราเอลที่ถูกทหารอียิปต์ตามล่าบอกว่าให้เคลื่อนไปข้างหน้า เพราะว่าพวกเขากำลังจะได้เห็นสิ่งอัศจรรย์ การแหวกออกของทะเลน้ำทะเลแดง ภายใต้การพิชิตของจักรวรรดิโรมพระเจ้าจะทรงต้องนำทำการปาฏิหาริย์ ของพระบุตรของพระองค์ก็คือพระเยซูในเนื้อหนังมาในฐานะของพระเมสสิยาหรืออิมมานูเอลหรือพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ปาฏิหาริย์ของการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมีความสำคัญมากขึ้น อีกในเมื่อการอัศจรรย์ที่พระองค์จะต้องทรงกระทำบนไม้กางเขนแห่งโกลโกธา ในการแบกรับความผิดบาปของเราเป็นของพระองค์เอง และทรงชำระด้วยพระโลหิตของพระองค์ และหากสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไม่เพียงพอ พระองค์ยังทรงเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3ให้มีชีวิตใหม่ ซึ่งเป็นผลแรกของผู้คนที่จะติดตามพระองค์เข้าไปในส่วนในนิรันดร์กาล สำหรับเราในวันนี้ พระเจ้าทรงพร้อมที่จะแสดงปาฏิหาริย์ให้แก่เราเองแต่ละคน เมื่อดูเหมือนว่าไม่มีทางไป ไม่มีคำตอบเพิ่มเติมที่ดีได้อีก แต่เรามีทางหนึ่งไปได้อีก เราไปหาพระเจ้าของเราได้ พระเจ้าทรง ได้วางเราไว้ในช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูเรื่องราวในพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิม พระเจ้าทรงได้ควบคุมเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตลอด เราได้เห็นถึงความรักพระคุณแห่งความรอดของพระเจ้าที่ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อนำความรอดมาให้แก่เราตลอดกาล ดังนั้นตอนนี้ เราควรจะต้องยืนขึ้น แสดงความเข้มแข็ง เราจำเป็นต้องเตรียมตัวให้มันพร้อม สำหรับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ในโลกอีกครั้งหนึ่ง ในพระเกียรติสิริทั้งหมดของพระองค์ ท่านพร้อมสำหรับการปฏิหาริย์หรือไม่ ไม่ว่าจะมาในสมัยของเราในโลกนี้หรือภายหลัง เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ โดยรู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นที่มีต่อเรานั้น สามารถช่วยเราได้สามารถช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายชั่วคราวบนโลกนี้ได้ พระเจ้าทรงเตรียมทางให้เราทุกคนได้รับการช่วยให้รอดสู่นิรันดร์กาลเพราะว่าการเสียสละของพระองค์เองบนไม้กางเขน การฟื้นคืนพระชนจากความตายและการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ทรงเรียกร้องให้เราสัตย์ซื่อต่อพระองค์ และเฝ้ารอคอยและพร้อมต้อนรับการกลับมาของพระองค์ตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ เราจะมาสรุปนะครับว่าในวันนี้ที่เราแบ่งปัน เราสรุปสั้นๆว่า เราต้องรักษาความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า เราต้องพร้อมสำหรับการปรากฏตัวกลับมาของพระองค์ เราต้องสร้างศาสนจักรของพระคริสต์ต่อไป เราต้องก้าวต่อไปสู่การปฏิหาริย์ ของการเสด็จมาของ กษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย เจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลายและองค์สันติราช ขอเราร่วมใจอธิษฐาน พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เหนือความคาดหมายของมวลมนุษย์นั้น เราบ่อยครั้งก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าพระองค์ก็ทรงอดทน ให้เรามีโอกาส พระบิดาเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รู้ถึงพระคุณของพระองค์อันใหญ่หลวง เราต้องเตรียมพร้อม เพราะว่าเรา รู้ว่าพระองค์ต้องกลับมาอีก แต่ว่าพระองค์ไม่ต้องการให้มีวันเวลา มาเป็นตัวจำกัด พระองค์ประสงค์ให้เราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา ถ้าเราเผลอเราก็จะพลาดไปพระบิดาเจ้า การ แบ่งปันในวันนี้ก็ขอให้ข้าพระองค์เราเข้มแข็งขึ้น เราต้องสัตย์ซื่อต่อพระองค์ แล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับที่พระองค์จะเสด็จมา และเราต้องสร้างศาสนาจักรของพระองค์ พระบิดาเจ้าเพราะว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย พระองค์เป็นเจ้านายที่เหนือเจ้านายทั้งหลาย และพระองค์ทรงเป็น องค์สันติราชของเรา ขอขอบพระคุณพระองค์ที่จงให้บทเรียนแก่เราในวันนี้เรากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เราจะถวายเพลงสุดท้ายชื่อว่าโนเอลโนเอลเสียงเพลงสวรรค์นะครับ โนเอล โนเอล เสียงเพลงสวรรค์ คนเลี้ยงแกะพลานแววเสียงดนตรี ทุ่งนา ฟ้ากว้างในยามราตรี ยินว่าที่ทูตสวรรค์บรรยาย โนเอล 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 ราชาอิสราเอลทรงบังเกิด เมื่อมองท้องฟ้าและเห็นดารา ทางบุรพาส่องแสงเพลิดเพลิน ทั่วโลกรังสี เจจ้าประกายฉายแสงตลอดที่ภาราตรี โนเอล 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 ราชาอิสราเอลทรงบังเกิด เมื่อมองท้องฟ้าและเห็นดารา ทางบุรพา ส่องแสงเพลิดเพลิน ทั่วโลกลางสีจะ ประกายฉายแสงตลอดที่ภา ราตรี โนเอล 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 ราชาอิสราเอลทรงบังเกิด แสงดาวสากาวเพลิดเพลินงามตา โหราติดตามดวงดาววิไร มุ่งเดินสห ราชาผู้ไทยดวงใจ ภักดีกลับน้อมบูชา โนเอล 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 ราชาอิสราเอลทรงบังเกิด ดวงดาวอยู่เหนือสถานวิไล กุมารประสูติในเบธเลเฮม โหราทวายบานาปลีเปรมกระเสมวันทา ราชา กุมาร โนเอล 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 ราชาอิสราเอลทรงบังเกิด ให้เราทั้งหลายสรรเสริญผู้ไทย พระองค์เกรียงไกร สร้างโลกตราการ จงบรรเลงเพลงเกิดกองกังวานสรรเสริญบรรเสริญผู้ช่วยถวยชน โนเอล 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 ราชาอิสราเอลทรงบังเกิด พระเจ้าของเรากำลังจะบังเกิดนะครับ เรามาขอถวาย ขอพระพรจากพระองค์นะครับ ขอให้สันติสุขและความรักด้วยความเชื่อจากพระเจ้าพระบิดาและจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีแก่พี่น้องทั้งหลาย ขอพระคุณดำรงอยู่กับ พี่น้องทั้งหลายทุกคน และพี่น้องทั้งหลายที่รักพระเยซูคริสต์เจ้านั้น เรารักต้องรักด้วยความไม่เสื่อมสลาย สันติสุขของพระเจ้านั้นซึ่งเกิดเกินกว่าความจริงที่จะป้องกันความจิตใจของเราในพระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระเจ้าเองทรงประทานสันติสุข และทรงชำระให้เราทั้งหลายบริสุทธิ์หมดจดตั้งแต่บัดนี้ไปตลอดไป อาเมน สวัสดีนะครับพี่น้องเรา จบการในนมัสการพระเจ้าในวันนี้แค่นี้ก็ขอให้ พี่น้อง เตรียมตัวใกล้เข้ามาแล้วที่จะเป็นวันคริสต์มาสขอให้ สุขสบายมีสันติสุขนะครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับ